ดีค่ะก็กับช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้นะคะเอาเมนูทำง่ายๆนะคะ ก็คือเมนูหมูก้อนทอดกระเทียมพริกไทยคีโตกันนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ค่ะทีนี้นะคะขั้นแรกนะคะ เราจะเตรียมหมูสับก่อนนะคะ และตามด้วยไข่ค่ะ เพราะจะได้ความนุ่มจากไข่ด้วยนะคะ การใส่ไข่ลงไปในหมูก้อนเนี่ยจะช่วยให้นุ่มมากขึ้นนะคะตีไข่ให้เข้ากับหมูนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้มือขยำก็ได้เนาะ ยิ่งหมักทิ้งไว้จะยิ่งอร่อยนะคะ ตามด้วยค่ะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ หรือสามเกลอ คนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะหมักในตู้เย็นกันค่ะแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปทอดกันค่ะ น้ำมันมะพร้าวนะคะ มันจะใส่มากๆ แล้วทีนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ จะต้องนะคะ ใช้ไฟที่ร้อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้อมน้ำมันนะ แค่นี้เราก็จะได้หมูก้อนที่สวยงามเลยนะคะ พร้อมจะเสิร์ฟ เราเอาแค่เหลืองๆนะ ไม่ต้องไหม้จนเกินไปนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะกินกับซอสมะเขือเทศคีโตก็ได้นะคะ หรือนะคะ จะกินธรรมดากินกับ ตอนเย็นๆนะ กินกับซอสมะเขือเทศคีโตก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ ก้อนจะจับตัวกันสวยงามนะคะ แล้วก็สีสันที่สวยงาม เป็นการเอาน้ำมันดีเข้าร่างกายกันนะคะ แล้ววิธีนี้นะคะ ก็จะทำให้หมูไม่อุ้มน้ำมันนะคะ แล้วก็ฉ่ำมากๆเลยนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้หมูทอดคีโตแบบง่ายๆกันแล้วนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงานรักสุขภาพขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์นะคะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ